ทำไม Porsche Cayenne ถึงได้เป็นรถที่ยอดนิยมที่สุดในกลุ่มพรีเมียมรถ SUV ครับ และรุ่นต้องบอกว่า Cayenne Coupe แตกต่างกับ Cayenne ธรรมดายังไง วันนี้ครับ TNP Car ได้นำ Porsche Cayenne Coupe มาให้เพื่อนๆได้ทดสอบได้ลองขับกันแล้ว จากราคาต้องบอกออปชั่นเต็มๆนะครับ ที่ขายกันอยู่7ล้าน5 7ล้าน8วันนี้ครับ TNP Car ขอนำเสนอราคาเริ่มต้นเพียง 6,990,000 ต้องบอกว่า Specification นะครับ เป็นสเปคที่ดีพอมีอยู่จริงรับรถได้เลย ใครสนใจจะทดสอบ Porsche Cayenne Coupe ติดต่อ TNP Car ครับ